มั่นใจในประสิทธิภาพผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือจากกิฟฟารีน
สะอาด ปลอดภัย กลิ่นหอม ถนอมมือ แม้ใช้บ่อย
หนึ่ง มีเลขจดแจ้งที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับอย.อย่างถูกต้อง
สอง มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งมีงานวิจัยระบุว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมีปริมาณแอลกอฮอล์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี ตามที่กฎหมายกำหนด หากเปิดใช้แล้วอาจส่งผลให้ปริมาณแอลกอฮอล์ลดต่ำลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อลดลง หากมีสัดส่วนของแอลกอฮอล์สูงมากเกินไป เช่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้แอลกอฮอล์ระเหยเร็วเกินไป มีเวลาในการสัมผัสเชื้อน้อยกว่ากำหนด ไม่เพียงพอในการฆ่าเชื้อโรค และยังทำให้มือแห้งแตกเป็นแผล เสี่ยงต่อการติดเชื้อทางบาดแผลได้
นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนยังออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีเนื้อเจลที่ค่อนข้างเหลวกว่าสินค้าในท้องตลาด ช่วยให้แอลกอฮอล์มีระยะเวลาในการสัมผัสเชื้อก่อนที่จะระเหยได้นานถึง สามสิบ วินาที ช่วยให้การฆ่าเชื้อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งหากแอลกอฮอล์ระเหยเร็วกว่านี้ จะมีระยะเวลาการสัมผัสเชื้อลดลง อาจทำให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อลดลงได้
สาม เลือกเอทิลแอลกอฮอล์ระดับ food grade ซึ่งมีคุณภาพสูง ปลอดภัย และไม่ระคายเคือง ตามปกติแล้ว แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อทางการแพทย์ มักใช้เอทิลแอลกอฮอล์และไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์ เพราะเป็นชนิดที่ปลอดภัย แต่ในช่วงนี้มีกระแสข่าวว่ามีการนำเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งปกติใช้ในอุตสาหกรรมเคมี และมีราคาถูกกว่ามาใช้แทน ซึ่งมีความเป็นพิษสูง ถ้าโดนผิวหนังจะซึมเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ตับทำงานหนัก หากรับประทานเข้าไปจะทำให้ตาบอดและอาจถึงเสียชีวิตได้ ดังนั้นวันนี้เรามีคลิปการตรวจสอบชนิดของแอลกอฮอล์กันได้ง่ายๆ อ้างอิงจากวิธีการของภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาทดสอบให้ดูกันค่ะ ขั้นตอนแรก เตรียมสารละลายด่างทับทิมในน้ำส้มสายชู โดยละลายด่างทับทิมหนึ่งเกล็ดในน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนชา หรือประมาณสามมิลลิลิตร ขั้นตอนที่สอง ผสมแอลกอฮอล์ที่ต้องการทดสอบสามส่วน กับสารละลายด่างทับทิมในน้ำส้มสายชูที่เตรียมไว้สองส่วน คนให้เข้ากันแล้วจับเวลาเพื่อดูการเปลี่ยนสี ถ้าสีจางลงภายใน ห้า นาที ก็จะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย หากเป็นเมทิลแอลกอฮอล์สีจะไม่จางแม้ทิ้งไว้นานกว่า สิบห้า นาทีไปแล้ว ซึ่งการทดสอบนี้เราจะสังเกตการเปลี่ยนสีของแอลกอฮอล์เปรียบเทียบกับการเปลี่ยนสีของน้ำเปล่า จากผลการทดสอบจะสังเกตเห็นว่า ผลิตภัณฑ์จากกิฟฟารีนทั้งสามรายการที่ใช้เอทิลแอลกอฮอล์มีการเปลี่ยนสีของสารละลายด่างทับทิมในน้ำส้มสายชูภายใน หนึ่ง นาทีทุกรายการ ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์ไม่มีการเปลี่ยนสีแม้ทิ้งไว้นานกว่า สิบห้า นาที
จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์จากกิฟฟารีนทั้ง สาม รายการ ไม่มีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์ที่เป็นอันตรายนั่นเอง